สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับล่างทุกหลักนะครับผมนะ เลขดับล่างทุกหลักนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับหลุดนะครับผมนะก็ จะหลุดที่เลขศูนย์กับ เลขสองนะครับหลุดที่เลขศูนย์นะครับก็สถิติตั้งต้นนะครับของสูตรเลยนะครับนะจะเป็นวันที่สิบ สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับผมนะ สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับจนถึงปีหกห้านะครับหลุดไปห้าครั้งนะครับ หลุดไปห้าครั้งนะครับ ก็ถ้ารวมงวด วันที่หนึ่งมิถุนาก็จะหลุดเป็น หกครั้งนะครับตั้งแต่ปีหกสองมานะครับผมนะและก็สูตรนี้ก็ สูตรที่ยี่สิบสามนะครับก็หลุดถ้ารวมก็จะ วันที่หนึ่งมิถุนาถ้ารวมก็จะหลุดไปห้าครั้งนะครับหลุดไปห้าครั้งปีหกสองถึงปีหกห้านะครับหลุดไปห้าครั้ง สำหรับในส่วนของ วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับผมนะ ก็มีด้วยกันยี่สิบแปดสูตรนะครับยี่สิบแปดสูตรนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าดับล่างทุกหลักนะครับทีนี้ผมจะให้ดูแนวทางที่ ตั้งแต่งวดไหนเนี่ย นะครับก็ มาดูแต่ละสูตรนะครับนะ มาดูแต่ละสูตรนะครับผม นะครับอันนี้คือสูตรที่หกนะครับนะสูตรที่หกนะครับเดี๋ยวผมจะลากลงมานะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับสูตรที่หกนะ แต่เมื่อมาดูสถิติของสูตรที่หกแล้วนะครับตั้งแต่ปีหกสองมันหลุดไป แปดครั้งนะครับนะ ที่ห้อยท้ายนะครับก็คือการหลุดนะที่ห้อยท้ายเนี่ย ตั้งแต่ปีหกสองนะครับ ตัวเลขห้อยท้ายคือการหลุดของแต่ละสูตรนะครับการหลุดของแต่ละสูตรนะครับ ตั้งแต่ปีหกสองเลยนะครับ โอเค นะครับ สูตรที่หกอย่าง นะครับที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับสูตรที่หกได้เลขแปดเป็นเลขดับ ซึ่งหลุดไปเจ็ดครั้งนะครับนะแต่ ย้อนหลังมานะครับย้อนหลังมาก็ ดับอยู่นะครับเนี่ย นะครับมันได้เลขแปดนะครับนี่สูตรที่เจ็ดแล้วก็สูตรที่ยังไม่หลุดก็เป็นสูตรที่สิบสามนะครับ ที่ยังไม่หลุดหมายถึงว่า ไม่ใช่รวมนะครับก็คือตั้งแต่น่าจะเป็นปีหกสี่นะครับนี่สูตรที่สิบสามมาดูนะครับ ได้เลขเจ็ดนะครับ สิบสามก็คือตัวนี้นะครับที่ผม เน้นไฮไลท์นะครับได้เลขเจ็ด นะครับและก็ที่ยังไม่หลุดอีกตัว นะครับหรือว่าดับ สูตรที่สิบแปดนะครับสูตรที่สิบแปด นะครับสูตรที่สิบแปดก็มาดับก็มาหลุดนะครับต้นๆแล้วก็หลังๆมาครับดับอยู่นะ ได้เลขสามนะครับมาดูสูตรที่สิบแปดนะครับ อ่าเนี่ย ได้เลขสามนะครับหลุดไปหกครั้งนะครับสูตรที่สิบแปด ตั้งแต่ปีหกสามนะครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะ นะครับจนถึงปีหกห้าหลุดไปหกครั้ง และก็สูตรที่สิบเก้าก็หลุดไปแค่หกครั้งนะครับนะ มาดูสูตรที่สิบเก้านะครับ นะครับก็ล่าสุดนี่คือหลุดเหมือนกันนะ นี่ ปึ๊บดับมายาวๆแล้วมันก็สะดุดปึ๊บสะดุดนะครับก็คือ ที่มันออกศูนย์ สองนั่นแหละนะครับก็คือสูตรที่สิบเก้านะครับก็ยังจะใช้อยู่นะ สูตรที่ยี่สิบนะครับเอาจริงๆแล้ว เริ่มหลุดเยอะแล้วนะครับหยุดหลุดไปเก้าครั้งนะครับ ฉะนั้นผมจะเลือกเอาอาการหลุดนะครับ นะที่น้อยที่สุดนะครับมาดูสูตรที่ยี่สิบแปดเลยแล้วกันนะครับยังไม่เคยหลุดนะ นี่สูตรที่ยี่สิบแปดนะครับ ยังเป็นศูนย์อยู่เลยนะครับยังเป็นศูนย์อยู่เลยนะคือตัวนี้ครับนี่ สูตรที่ยี่สิบแปดนะครับนี่ นะครับดับเลขสามนะครับ <laughs> จะดับอยู่หรือเปล่างวดนี้นะครับไม่ทราบนะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมจะคัดให้นะครับก็จะจะคัดจาก การหลุดและกันนะครับการหลุดตั้งแต่ปีหกสองจนถึงปีหกห้านะครับนะ ก็มาดูในส่วนของ หลุดน้อยครั้งก็จะเป็นสูตรที่ สิบสามนะครับหลุดห้าครั้งนะครับ สิบแปด สิบเก้านะครับก็คือหลุดอย่างละหกนะครับหลุดอย่างละหก นะครับและก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับหลุดอย่างละห้าแล้วก็ยี่สิบห้าหลุดแค่สามครั้ง นะครับ แล้วก็ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับผมนะหลุดยี่สิบหกนี่หลุดไปสองครั้งยี่สิบเจ็ดหลุดไปสามแล้วก็ยี่สิบแปดยังไม่หลุดนะครับสูตรที่ยี่สิบแปดนะ ถ้าจะดูเอ่อถ้าจะเอาสูตรที่หกมาด้วยนะครับหรือว่าถ้าจะเอาการหลุด นะครับอ่าเจ็ดครั้งนะครับเจ็ดครั้งตั้งแต่ปีหก หกสองนะเจ็ดครั้งก็จะมีเลขสูตรที่ยี่สิบเอ็ดด้วยนะ แต่หลังๆมาสูตรที่ยี่สิบเอ็ดมันเริ่ม นะครับมันเริ่มหลุด เอ้ย <laughs> สูตรที่ยี่สิบเอ็ดนะมันเริ่มหลุด ถี่นะครับมันเริ่มหลุดถี่แต่โดยรวมแล้วมันหลุดแค่ไปหลุดไปเจ็ดครั้งเท่านั้นนะครับนะ ก็จะเอาอย่างนี้ละกันเอา เอาตัวเดิมนั่นแหละนะครับ ตัวเดิมหมายถึง ตัวนี้ครับผม เจ็ด สาม สี่ สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สาม เอ่อถ้าให้เน้นจริงๆนะครับถ้าให้เน้นจริงๆก็ สามแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะคัดให้นะครับ สี่ ห้า สาม นะครับ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดอ่ามีตัวเลขแค่นี้นะครับ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับนะนี่เจ็ดคือตัวนี้นะครับ ดับล่างทุกหลัก อ่าเรามา วัดกันดูนะครับ สอง สาม ห้า เจ็ดนะครับนะ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดอยู่ข้างบนนะครับนี่ นะครับก็จะเป็นสอง สอง สอง สาม สี่ ห้าและเจ็ด ดับล่างทุกหลัก ดับล่างทุกหลัก <laughs> โอเคผมมาเทียบกับเลขตารางไปเลย นะครับดับล่างทุกหลักสอง สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับ สมมุตินะครับเรามาดูล่างนะครับ เรามาคัดจากตรงนี้นะเบื้องต้นนะมาคัดเล่นๆนะ สอง อ่าสองตัด เราตัดสองนะครับผมนะ เราตัดเลขห้า เราตัดเลขเจ็ด อ่า มันจะเหลือ นะครับ ศูนย์ อ่าเดี๋ยวนะ คัดจากกลุ่มนี้นะครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก อันนี้เราคัดเล่นๆนะคัดมาเราคัดจากเลขตารางนะครับผมนะ เราตัดเลข เลขสองเลขห้าเลขเจ็ดก็จะเหลือศูนย์ หนึ่ง หกนะครับ ก็ได้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก แล้วก็หนึ่ง หก อันนี้ นี่เราคัดเล่นๆนะครับ เราคัดจากเลขตารางไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับนะเราคัดเล่นๆนะ อันนี้ก็เลขดับนะครับเลขดับล่างทุกหลักก็จะเป็น สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับนะสอง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ